สวัสดีครับ ผมเอิร์ธจาก TopCar นะครับ วันนี้นะครับ Mercedes-Benz ครับ E-Coupe ครับ คันนี้พิเศษยังไงครับ เป็น E ห้าร้อย นะครับ แรงมาก สามร้อยแปดสิบสอง แรงม้า เดี๋ยวผมจะพามาชมกันครับ ล้อ AMG เบรก AMG นะครับ เป็นเบรก AMG หก pot นะครับ หน้า หก pot และหลัง สี่ pot นะครับ กระจกข้างนะครับจะเป็น E ห้าร้อย และตรง diffuser หลังนะครับ ก็จะเป็น E ห้าร้อย ครับ กับปลายท่อด้วยครับ เดี๋ยวพามาดูข้างในกันครับ ข้างในคันนี้นะครับเป็นสีขาวเบาะดำครับ สภาพใหม่มากๆ เพราะว่าไมล์แค่ หกหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นครับ รถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ข้างประตูนะครับ เบาะเป็นเบาะ memory นะครับ กระจกปรับไฟฟ้า ปุ่มเปิดปิดล็อกนะครับ ยังไม่มีปุ่มไหนลอกเลยครับ และสตาร์ทของคันนี้นะครับ ไม่ต้องใช้กุญแจจะเป็น push start นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพามาชมข้างในกันต่อฝั่งนู้นนะครับ คันนี้นะครับเป็นหลังคาแก้วครับ Panoramic Glass Roof นะครับ ก็จะมีม่านอยู่ชั้นหนึ่งก่อนนะครับ เปิดม่านดันขึ้นครับ นี่ครับจะยาวไปจนถึงผู้โดยสารด้านหลังเลยครับ และเปิดอีกทีครับ ก็จะยกขึ้นไปช่องเก็บของนะครับ ยังใช้งานได้ดีอยู่เลยครับผม และตัวสไลด์เลื่อนนะครับ ไม่มีติดขัดอะไรครับ ตัวโครเมียมยังเงาสวยงามครับ ขึ้นมานะครับ เป็นลายไม้และแลกเกอร์ยังใช้งานได้ดีมากๆเลยครับ ดูครับ ความเงายังเงามากๆ แอร์นะครับ เป็นแอร์ปรับทั้งสองโซนนะครับ Dual Climate นะครับ ขึ้นมาครับ จะเป็นปุ่มปรับสปอร์ตนะครับ หรือก็คือช่วงล่างทำให้กระชับขึ้นนะครับ นี่นะครับ หน้าตาของ front นะครับ ปุ่มไม่มีลอกเลยครับ และจอนะครับ จอไม่มีด่างครับ ยังเงาสวยงามอยู่เลยครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Paddle Shift นะครับ ปุ่มปรับดู status ต่างๆนะครับ และตรงนี้ก็จะเป็น Limit Speed นะครับ แล้วก็ Cruise Control นะครับ ไมล์นะครับ เพียงแค่ หกหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ ตัวรถย้ายมาสมบูรณ์นะครับ นี่นะครับ trim ลายไม้นะครับ ยังเงาสวยงามมากๆ จะให้ดูครับ ปุ่มก็ไม่ลอกนะครับ trim ลายไม้ตรงนี้ก็เงานะครับ ไม่มีแทบจะไม่มีรอยขนแมวเลยครับ น้อยมากๆเลยครับ เอิร์ธเปิดมาให้ดูเบาะหลังนะครับ เบาะหลังนะครับ แทบไม่มีคนนั่งเลยครับ เบาะยังกระชับไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ ตัวสีก็เป็นสีเดิมของหนังสีดำนะครับ และตรงนี้นะครับก็ยังใช้งานได้ดีปกติครับ ที่วางแก้วนะครับ เป็นในส่วนของที่วางแก้วครับ ตรงนี้ก็ที่วางของเล็กน้อยนะครับ แอร์จะสามารถปรับอุณหภูมิได้นะครับ ตรงนี้ครับ อี ห้าร้อย AMG ครับ ที่เอิร์ธบอกในตอนต้นนะครับว่าที่แตกต่างกันก็คือ diffuser และปลายท่อนะครับ อี สองร้อย หรือ อี สองห้าศูนย์ ในโฉม ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด หรือ ซี สองศูนย์เจ็ด เนี่ยไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ คันนี้ก็คือ อี ห้าร้อย แน่นอนครับ เดี๋ยวดูสัมภาระด้านหลังกันดีกว่าครับ จุของได้พอสมควรครับสำหรับ E-Class นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสลักนะครับทำให้พับเบาะได้นะครับ เปิดปิดตรงนี้ นี่ครับ พับเบาะได้สามารถใส่ถุงกอล์ฟได้ถึงสองใบครับ มาดูกันเลยครับว่าใต้ฝาหน้าเนี่ยของ อี ห้าร้อย เนี่ยมีอะไรอยู่ครับ นี่ครับ V แปด นะครับ สามร้อยแปดสิบสอง แรงม้านะครับ ห้าร้อย กว่าแรงบิดครับ เครื่องแน่นมากๆครับ เนี่ยครับ ไม่มีเสียงอะไรเลย ย้ายมาสมบูรณ์นะครับ คันนี้ครับ เจ้าของเก่าดูแลรักษาการใช้งานอย่างดีเยี่ยมมากๆครับ เป็นผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับ ที่แนะนำรถให้กับทางเราเนี่ยแหละครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ คันนี้นะครับ Mercedes-Benz E-Class Coupe ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด หรือ ซี สองศูนย์เจ็ด นะครับ อี ห้าร้อย AMG ได้เบรกนะครับ เป็น AMG หน้า หก หลัง สี่ แรงม้าทั้งหมด สามร้อยแปดสิบ กว่าแรงม้าครับ ผมรับประกันครับ คันนี้นะครับ ผมขอเสนอขายนะครับ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทครับ และยังไม่พอครับ ยินดีรับประกันเครื่องเกียร์ในระยะเวลา สอง ปี หรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับ ยังไงก็ขอฝาก อี ห้าร้อย คันนี้ไว้ให้กับทุกท่านด้วยนะครับ และเอิร์ธก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ